ยี่สิบบาทนะหลวงเอ้ยอันนี้เป็นเป็นหลวงปู่ทวดเนาะเออหลวงปู่ทวดเออจิ๋วแต่แจ๋วเดี๋ยวกรรมการฝากกรรมการด้วยยี่สิบบาทแจกเลยนะฝากกรรมการด้วยดูด้วยเออใครทำบุญพระป่ายี่สิบบาทห้าสิบบาทแจกเลยแต่ถ้าร้อยหนึ่งให้ไปจับลูกไข่ นะร้อยหนึ่งไปจับลูกไข่อ่ะมาจากนี้น้องๆต่อแบงก์ต่อบุญนะเออพระป่าลอยฟ้ามหากุศลอันยิ่งใหญ่ถ้าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจะได้จับลูกไข่พาโชคลุ้นรางวัลมากมายเมื่อกี้จักรยานออกไปแล้วเอออ้าวเออวันยิติปิโสภควาพุทธังโกปาละมายันตีธัมมังโกปาละมายันตีสังฆังโกปาละมายันต้องมีให้รวยด้วยบารมีหลวงพ่อโตหลวงพ่อเพชรจงนำพาเพียงให้พ่อกับแม่รวย เออแหมเข้าบรรยากาศเลยนะงานบุญประจำปีเราได้ทำบุญของเราไว้อย่างเต็มที่สร้างความดีของเราไว้อย่างเต็มความสามารถเป็นวาสนาบารมีของเราเอามาตรงนี้จ้ะ
ก็ประสบความสำเร็จ ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาชาวสาธุชน ร่วมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง
เออมาทางนี้ก็มาทางนี้ต่อไปแข่งบุญนะเออนะครับเนี่ยจะได้หลวงพ่อนะครับปู่ทวดองค์จิ๋วนะ
ตามชีวิต ชีวิตของเรา จะไม่ม่อมไม่มวย
เออแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่ไม่เป็นไรนะจะได้สาธุโมทนาสาธุเออต่อก่อนต่อก่อนนะเพราะว่าที่นู้นไม่มีขายบัตร
เหมือนไฟในตะเกียง
เออไม่มีขายบัตรให้ท่านทำบุญนะที่พระป่าและท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไปจับลูกไข่แต่ถ้าต่ำกว่าร้อยเรามีวัตถุมงคลหลวงฝากไว้เลย นะครับได้บุญนะครับสิ่งที่สำคัญคือได้บุญแล้วเราติดพระป่าร้อยหนึ่งแต่ทางวัดพระอาจารย์ใจดีให้ท่านไปจับลูกไข่พาโชคได้รับรางวัลอีกเออท่านทำบุญร้อยหนึ่งไปได้รางวัลอีก เออเพราะว่าไม่มีเบอร์ขายนะให้ท่านทำบุญเอออยากให้ญาติโยมทำบุญเนี่ยพูดตรงๆอาจารย์อยากให้ญาติโยมทำบุญที่พระป่าพระป่าสร้างกุฏิ เป็นพระป่าสร้างกุฏิก็อยากให้ทุกท่านทำกันนะครับมากน้อยไม่เป็นไร แบงค์เล็กแบงค์ใหญ่ไม่เป็นไรเนาะท่านต่ำกว่าร้อยก็มีเหรียญหลวงปู่ทวดมอบให้ทุกคนเลย นะเป็นนะครับองค์เล็กองค์จิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วแต่ถ้าหนึ่งร้อยบาทท่านไปจับลูกไข่เอเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องอายเนาะพระป่าเอนะครับหนึ่งร้อยบาทเข้าไปเลยเนี่ยพี่นะหนึ่งร้อยบาทเข้าไปเลยเอหนึ่งร้อยบาทเข้าไปนะหน้าเลยไปต่อแบงค์จบอธิษฐานเลยนะทั้งครอบครัว จบอธิษฐานก่อนเนาะทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องกรวดน้ำเออเราจบอธิษฐานของเราก่อนเออแล้วไปต่อแล้วก็ไปจับลูกไข่นะเออไปทำบุญกับพ่อกับแม่ในลูกอายุใหม่มาเชื่อนะลูกรอนะ โอ้โหนี่อย่างนาราเลยนะลูกเออลูกรอวัน
ทุกท่านจงเป็นเศรษฐี
หนึ่งร้อยบาทไปจับลูกไข่เพราะลูกไข่ไม่มีเบอร์ขาย
มีแต่ความสุขทุกคนเทอญ
เออพระอาจารย์บอกให้ทำบุญสร้างกุฏิก็ไปจับรางวัลกันเลยได้รางวัลเมื่อกี้จักรยานเดี๋ยวเขาจะฝากไว้ในจักรยานเห็นไหมได้จักรยานไปแล้วฝากไว้อ่ะมาทางนี้พี่จ๋าหนึ่งร้อยบาทเออหนึ่งร้อยบาท
ขอเชิญร่วมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง ตามกำลังศรัทธา เพื่อความสว่างไสวในชีวิต การเติมน้ำมันตะเกียง
ต่อแบงค์ต่อบุญนะต่อคุณงามความดีพระป่านะครับสามัคคีรวมใจมาทางนี้ลงหนึ่งร้อยบาทมาทางนี้เลย
จะทำให้ชีวิตของเรา มีความเจริญรุ่งเรือง ดุจแสงไฟในตะเกียง
เออไม่เจ็บไม่จนไม่สนไม่ดื้อนะอายุมั่นขวัญยืนอ่ะต่อตรงนี้เลยให้เออให้ปู่กรรมการเลยลูก
ชีวิตของเรา จะไม่ติดไม่ขัด ทำการงานก็จะก้าวหน้า ทำการค้าก็จะก้าวไกล
จะได้ต่อจะได้เติมเสริมบารมีให้หนูนะเอาอีกคนละหนึ่งร้อยบาทประกาศความดีเนาะ
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จึงขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
อันยิ่งใหญ่ขอโมทนาสาธุสาธุเอานะครับทางนั้นอีกหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเข้าไปเลยเข้าไปจับลูกไข่
ร่วมทำบุญเติม
เออเข้าไปจับลูกไข่เลยนะแต่จะได้รับรางวัลไปด้วย ยังไงก็มีรางวัล เออยังไงท่านต้องได้รางวัลแน่นอนเนาะได้ทั้งบุญแล้วได้ทั้งรางวัลโมทนาสาธุกับพ่อจ๋าแม่จ๋าหนึ่งร้อยบาทมาทางนี้เลยลูกเออมาทางนี้น้องมาทางนี้มาทางนี้เลยจ้ะเนี่ยต่อแบงค์ตรงนี้เลยนะหนึ่งร้อยบาท เออเอานะครับต่อแบงค์แล้วเดี๋ยวไปจับลูกลอยเออยกมือจบรับความดีกันเลยอ่าต่อแบงค์ต่อบุญต่อคุณงามความดีต่อบารมีที่ยิ่งใหญ่เนาะโมทนาสาธุโมทนาสาธุให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเนาะแม่เนาะโอ้น่าชื่นใจเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เขาบอกว่าบุญเนี่ยจะนะครับจะตามติดติดตามเราไปเนาะให้หลานสาวไปด้วยไปเรียกกับสร้อยไปห้อยกับตัวเป็นเกราะเป็นรั้วป้องกันภัยนะโลกอายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะสาธุโมทนาเออน่าชื่นใจ วันนี้ทำกันยกใหญ่เลยเนาะค่อยๆเดินนะครับเราเลือกทำบุญได้เพราะอานิสงส์ของบุญเนี่ยไม่เหมือนกัน ฉะนั้นคนเราที่เกิดมาจึงไม่เหมือนกันเพราะว่าบุญทำกรรมแต่งของเรามันไม่เหมือนกันในอดีตชาติมาเกิดมาชาตินี้จึงนำพาให้เรานะครับแตกต่างกันไปด้วยนะครับบุญกุศลนี่นี่แหละแต่บางเห็นไหมน้องๆเขียนชื่อเขียนนามสกุล